เราจะมาใช้บัตร YouTrip กดเงินที่ตู้ ATM ในเซเว่นที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมการกด เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เสียบบัตรเข้าไปตรงนี้ นี่ทำยังไงบ้าง ดูสิ อ่านก่อนแป๊บหนึ่ง ภาษาไทยก็มีด้วย ยินดีต้อนรับ เขาว่างั้น แล้วก็รอแป๊บหนึ่งกำลังอ่านอยู่ ง่ายมากเลยนะ เคยกดแล้ว ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยก็เลยมาทำให้ดูอ่านนานเนาะ มีปลาด้วย2ตัว ถอนเงิน ถามยอดเราก็ไปดูในแอปเอาก็ได้ อาจจะมีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ก็กดยืนยันนะคะ อันนี้ข้ามไปเลย ไม่ต้องเลือกสินเชื่อออมทรัพย์อะไรไม่ต้องเลือกข้ามไปเลย แล้วก็กด password เนาะ ไม่บอกนะจ๊ะ กดครบปุ๊บ password จะเป็น4ตัวนะ บัตร YouTrip กดยืนยัน โอเค แล้วก็จะมีให้เลือกนะคะ 20,000 30,000 อะไรอย่างนี้ ก็กด 30,000 แล้วกัน 20,000 แล้วกัน ไม่ได้ใช้เยอะ ตึง ยืนยัน เย้ ไม่มีค่าธรรมเนียม เงินเยนที่เราแลกไว้ในบัตร YouTrip อ่ะ เขาก็จะออกมาตรงนี้ 20,000 เยนนะคะ แล้วเห็นปะ ไม่มีค่าธรรมเนียมเลย ค่าธรรมเนียม ATM เห็นไหม 0 แล้วก็เอาบัตรคืน แล้วก็อย่าลืมเงิน 20,000 เย่เย่เย่ ง่ายป่ะ นี่ ในเซเว่นเท่านั้นนะ ลอสัน แฟมิลี่มาหรือตู้อื่นๆไม่ได้นะ อ้าว ไป เด็กเสียเงินกันต่อ ช้อปปิ้งกันมันมาก